เอาละครับก็สวัสดีนะครับผม GumballTH นะครับผมวันนี้เราก็ในเกม Stickman Escape School นะครับผม เกมนะครับก็เหมือนกับ Henry Stickmin นั่นแหละนะครับผม ที่ผมก็จะ มายาวนานแล้วนะครับก็ที่มันงานโดดเรียนมาทั้งตัวนะครับดูคลิป จากช่องพี่ไอโตนะครับจากช่อง Aito LH นะครับโอเคมันมีคลิปอะไรบางอย่างนะครับ มันมีคอมเมนต์ตอบกลับก็บอกว่าขอบคุณครับนะครับแล้วก็ กดไลค์แล้วก็กดหัวใจให้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณพี่ไอโตะนะครับผมโอเคแล้วจะเป็นไง เล่นเลย ได้เวลาเลิกเรียนโอเค ต้องไปเอา มันมีอะไรบางอย่างนะครับก็มันมีและยังมีอุปกรณ์เยอะจำนวนนะครับโอเค ต้องเอาใช้ เชือกต้องเอาเชือกแล้วกันนะ โอเค เอาลงไป ลงไปเดี๋ยวเอาอะไรเอา เดี๋ยว นี่มันโดดอะไรลงไปวันนี้ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยย่าโอ้ ต้องมีอีกบางอย่างอยู่นะ งั้นเลือกเอาชีสแล้วกันเอาชีสมา โอเคเลิกเล่นเอาละ เจอห้าหนูมาไหม หนู <laughs> หนูไม่มีหนูอยู่นั่นไหนกันวะ เอาต่อไปเอาทางออกได้ยังไงวะงั้นเอา อันนี้แล้วกันนะ อ๋อ มองซ้ายมองขวานะได้เอาข่ายมาโอเค เอา อะไรเนี่ยมันตกสูงตายขนาดนั้นเลยว่ะเอ้ยตาย ไม่แฟร์แล้วก็ไม่แฟร์สิ วันนี้จะเอายังไงดีวะ งั้นเอา รองเท้าแตะโอเครองเท้าแตะ ยอง อย่าแล้วก็ยองมองซ้ายมองขวามาเท่านั้นอีกแล้วเฮ้ ต้องไปเอา งั้นเอาลิฟต์แล้วกันนะโอเค ลิฟต์โอเคกดลิฟต์ เราจะไปลงได้ยังไงวะ ชั้น2เดี๋ยว เอานี่มันครู นี่มันคุณครูนี่โอ้ โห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  อะไรกันวะ เอาละเอาละเอาละ ยองค่อยๆยองไปยองมานะ อือหือ ดูซิว่าจะเป็นอะไรวะนั่นนะ เอาบันไดละกันโอเค โดดโดด แล้วก็โดด นี่แหละ นี่ yes เย้กลับเป็นอิสรภาพแล้ววู้ฮู้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยนะ อะไรนะมี3นะครับ ไข่3ฟองมันเหมือน Easter egg หรือเปล่า ฮะ งั้น เอานะ teleporter ละกันนะ อ๋อมันมี อ๋อซอยที่กระบองเพชรนี่ โอเค เอาละเรียบร้อย อะไรอีกบางอย่างวะนะ งั้นเอา กุญแจเอา เลือกกุญแจแล้วกันนะ นี่ ฮะเอาไม้บรรทัดมา นี่แหละสุดยอดนะ ก็ดีใจเนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณสามารถหนีได้ล้อเล่นล้อเล่นนะโอ้ยโอ้ยอะไรบ้างนั่นนะ เหลือแค่อีก2ฟองเลย งั้นเอาอย่างวันนั้นนะไม่ใช่เรื่องนะงั้นเอาเชือกอีกรอบนึงละกันนะ เอาไม่ใช่ว่ะเอาโดนแพ้ไปแล้วนะ <laughs> โอ้ไอเวนเอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยอ่ะว่ะ มันมีอีกหรือเปล่าอ่ะนะก็เอา งั้นเอา ชีสละกันนะ งั้นเอ้ยยะ ไม่มีอะไรบางอย่างนะ อ๋อ อยู่ที่รังนกอ๋อใช่แล้ว ซ่อนอยู่นี่แน่ๆเลย นะ อือฮึ เอาอะไรอีกรอนนะ เอาอีกแล้วมันตลอดเลยเชียวนะ มันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนั่นแหละ งงวะ งั้นเอาอะไรว่าเอาเลื่อยนะเอาเลื่อย เอ๋ยอ่ะ โกนหนวด โกนหัวซะดีๆ <laughs> เดี๋ยว อะไรเนี่ยไม่ออกไปข้างนอกเลยวันนั้นนะ โอ้ยโรคจิตโรคจิต งั้นเอา พวงกุญแจ UFO หรือเปล่า เอาดู กลับไปเดี๋ยวอะไรกลับเหมือนดาววันนั้นนะ อะไรเนี่ย โอ้ไอเวทเอ้ยทำไมมันมนุษย์กินคนเลยวันนั้นนะ มันมี lightsaber นะมันมีเหมือน Star Wars เลยนะ มันมีอะไรบางอย่างอ๋อฮะ อยู่ที่ตัว UFO นั่นไง เยอะไปเยอะไปเยอะมากนั่นแหละ งั้นเอามีดนะครับ เอาหมุนแล้วก็หมุนเลยละเอ้ยไป ลงชูชีพแล้วกันนะ เอ้า ตึกมัน กลางไปงั้นเหรอนั่นนะหรือว่ายังไง ได้ โอเค งั้นเอาอีกรอบนึงละกันโอเค งั้นเอาโทรศัพท์มือถือแล้วกันนะโอเค เอาละโอเคทีนี้นะ นายไงเฮลิคอปเตอร์มา เยี่ยมออกมาได้เลยจริงๆนั่นแหละ มันมี3ฟอนต์แล้วก็สุดยอดไปเลยโอเค อือหือ มันมีอุปกรณ์ซับซ้อนนิดหน่อยนั่นแหละ ยังเหลืออีก2อยู่นะครับ งั้นเอา ขวานระเบิดแล้วกันนะ เอาเดี๋ยวเอามาได้เอามาได้ อ้าว <laughs> โต๊ะทับคนโอ้โห <laughs> เอาคอนมาทุ่มมาใส่จริงๆเหรอ เอา หรือไม่รู้ไม่ชี้แล้วสิ ไม่แล้ววะ มันมีอะไรบางอย่างนะครับ คิดว่านั้นน่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนั่นแหละ <chuckles> โอ้โหมันมียังไงนะ งั้นเอาตัวล็อกเกอร์แล้วกันนะ เอาทับ มันหนีบเข่ามาจริงๆเลยวันนี้โอ้ มันมีบางอย่างวันนั้นนะ คิดไม่รู้ว่าจะพูดตอนไหนอันนั้นนะเว้ย โอเคเลยเอาเลยมาอีกรอบหนึ่งละกันนะ เอา งงแล้วสิมันไม่รู้ว่ามัน เท่ๆนะเว้ย งั้นเอาเลยอีกรอบหนึ่งมา เอ้ย โอ้ยได้เถอะ ถ้าช่างมันเถอะโอ้ย นี่ไงเว้ย มันมีอะไรบางอย่างนะ โอเคเอากุญแจ โว้ย อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนั่นแหละฮะ มันมี เอางั้นก็ได้นะ เอ้ย <laughs> อ่าฮะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยจริงๆนั่นแหละ หรือว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนั่นแหละอันนั้นเนาะ <chuckles> หยอกนะเว้ย โอเค3ครบพอดีเลยนะครับ ฮะ หรือว่าจะงงไปนิดหน่อยนั่นแหละฮะ โอเค นะฮะ โอ้โหจะงงไปอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ เอานี่ละกันนะครับ เอาละมาว่าดีเป๊ะเลยนะครับ เยี่ยมมากๆนะ ก็ดีก็เป็นจะดีแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็งงนั่นแหละ โอเควันนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็คลิปเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย